ตอนนี้กำลังซ่อมแซมครับวันนี้เพิ่งรื้อฝ้าเลยครับผมเพราะว่าต้องเปลี่ยนฝ้าและทาสีแบบทั้งหลังใหม่หมดเลยครับผมชาร์จพัดลมปิกนิกครับแล้วทีเนี้ยผมชาร์จไว้สักแป๊บหนึ่งมันยังไม่เต็มผมก็ชาร์จทิ้งไว้ แล้วก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าๆมันคงจะร้อนแล้วมันก็อยู่ใกล้ลู่วิ่งก็ติดกับลู่วิ่งก็ไหม้เลยครับตอนนี้ไม่มั่นใจว่าช็อตหรือว่ามันแบตมันร้อนระเบิดอะพี่เพราะว่ามันเป็นเหมือนพัดลมปิกนิกที่มันต้องชาร์จแบตได้อะไรเงี้ยครับตกใจมากพี่แล้วแม่ผมเพิ่งมาจากสกลวันแรกอะเขานอนอยู่ห้องข้างๆอะผมก็ปิดประตูแล้วโทรหาแม่บอกแม่ต้องออกแล้วไฟไหม้ แล้วจังหวะเปิดอีกรอบนึงอะควันดำแบบตีหน้าเลยพี่มองอะไรไม่เห็นเลยนะมองทางไม่เห็นแบบเปิดแฟลชก็ไม่ช่วย มันเห็นแค่นี้ ผมก็เลยหมอบต่ำลงมาชั้นหนึ่งก่อนว่าไฟมันใหญ่ขนาดไหนถ้าไฟใหญ่มากจะไม่ให้แม่ลงมาแต่โชคดีว่าไฟยังไม่ถึงประตูผมก็เลยให้แม่วิ่งลงมาแล้วก็ออกไปอะไรเงี้ยครับหลักแสนละพี่แต่ว่าสุดท้ายผมต้องให้ช่างเขาประเมินอีกทีหนึ่งว่าทั้งหมดมันเท่าไหร่บ้างอะไรเงี้ยครับโชคดีว่าของที่มีคุณค่าทางจิตใจยังรอดอยู่ครับผมใช่ครับเตือนใจว่า ก็ถ้าไม่อยู่ก็ชักปลั๊กออกให้หมดดีกว่าครับผม ไม่ค่อยหลอนครับแต่แค่ว่า ถ้าดึงปลั๊กผมก็สบายใจละผมไม่กลัวอะไรละครับผม